เก็บผักหวานค่ะ
เก็บผักหวานค่ะ นี่ครับ
อร่อยมากเลยนะคะ
ส่งตลาดไหมคะ
คุณยาย
อันนี้บ่ส่ง
วันนี้ไม่ส่งค่ะ
อ๋อ วันนี้เอา
เอาฝากลูก
ฝากลูกฝากหลาน
ฝากลูกฝากหลาน มาเยี่ยมคุณยาย
มาเยี่ยมคุณยาย
ลอกตา ออนซอนของดีเลยถือโอกาส หานางเอกลงช่อง
จะเสียดายมันเนาะยาวเลยนะ
เก็บเป็นไหมเนี่ย โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆ ครับเนี่ย ใส่ถุงมือด้วย มีเพื่อนช่วยเก็บหลายคนก็สนุกเนอะ ไม่เหงา
ปวดหลังไหมล่ะแม่
ทุกวันเก็บส่งลูกค้าก็คุณยายก็จะเก็บกับน้องสาวคนเล็ก อันนี้น้องสาวคนรองกับหลานๆ ก็มาช่วยกัน พี่น้องครับ อันนี้ก็เก็บสนุกมือ
เอาไปกรุงเทพด้วย
โอ้โห พี่น้องครับ ไหนคุณหมอเก็บอะไรได้บ้าง วิธีการเก็บของคุณหมอนะครับ ก็จะนั่นแหละครับ
คุณหมอก็มือเบาๆ นะ พอได้พอ 20 หน่วยบ่ล่ะเนาะ ที่ดาบ่
เอ๊ะ หลายอยู่เนี่ย กระตาหนึ่งคนละ เราเก็บฝรั่งกิมจูด้านหลังด้วยนะครับเนี่ย โอ้ พี่น้องครับ อู้ย ยอดไหม อัศจรรย์เลยครับ พี่น้องครับ เก็บฝากหลานไปกรุงเทพฯ พี่น้องครับ โอ้โห บู๊ย พี่น้องครับ โอ้ย คันเพื่อนๆ ผู้ชมอยู่ใกล้ๆ สิเก็บไปฝากนะครับนี่ โอ้ย กำลังหวานเลยพี่น้องเนี่ย โอ้โห ยอดพี่น้องครับ วันนี้มีคนช่วยคุณยายเก็บผักหวานเยอะมาก ห้า หก เจ็ดคน วันนี้ ครับ เดี๋ยวผมมีพิธีกรภาคสนามสัมภาษณ์คุณยาย พิธีกรภาคสนามสัมภาษณ์คุณยายว่า วิธีรักษาต้นพันธุ์และเก็บยอด
โอ้ คันผู้ใดอยากเอา
บ่แม่ว่าจ่งไว้มันเป็นใบนะ
อันใดพอเอาได้ก็เอายังไง
คันเฮาสิเฮ็ดยอดใหม่เนี่ย เฮาเฮ็ดจั่งใดล่ะยาย
ก็รีบอะ รีบทิ่ม รีบใบแก่ทิ่ม
ครับ ครับ อันนี้เจ้าของลาบร้อยเอ็ดมาช่วยคุณยาย สาธิตการเก็บยอดผักหวานป่า แล้วก็วิธีการ หวัดดีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ออนซอนของดี ช่องไหนครับนี่ มาจากช่องไหนครับ
เจ๊หนูลาบร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ ติดตามได้
อยู่มวกเหล็กนะคะ มีเป็นเจ้าของร้านลาบ 101 ค่ะ เจ๊หนู 101 ที่มวกเหล็กนะคะ
วันนี้มาเก็บผักหวานสำหรับมวกเหล็กก็รอนะครับ รอวันนี้เอาไปปรุงด้วย ไปปรุงให้ลูกค้าที่มวกเหล็กด้วยนะคะ
ที่สวนก็มีนะคะ
นะ ที่สวนก็มี ที่มวกเหล็กก็มี สุดยอดพี่น้องครับต้นนี้ โอ้ย เดี๋ยวผมสิถ่ายรูปคู่กับต้นนี้เบิ่ง โอ้ย อัศจรรย์เลยครับ โอ้ คักแท้วะ โอ้ เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องครับ เบิ่งยอดครับ อุ้ย ยอดอุวะพี่น้องครับ ผักหวานป่าพี่น้องครับ อุ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง ผักหวานป่า นี่ไงพี่น้องเบิ่ง ยอดมิตร วะวะพี่น้องครับ ผักหวานป่าพี่น้องครับ เก็บส่งตลาดไปแล้ว ก่อนหน้านี้อาทิตย์หนึ่งพี่น้องครับ กำลังขึ้นยอดอ่อนอีก โอ้ อัศจรรย์เลยครับพี่น้อง ขึ้นไวอยู่ครับ แดดฮ้อนหลายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเซาฮ่มครับ เด็กน้อยสิเป็นลมซะก่อน
ผักหวาน สดๆ จากไร่
โอ้ย จะมีคนเข้าไปดูเกิน 18 ก็จะว่าไงนะคุณหมอ
โอ้ ไม่มีแรงแล้ว
อันนี้กิมจู อันนี้ของนางเอกของไอ้คุณอะไรวะ กัญญา อันนี้ของคุณกัญญา นี่อะไร
อันนี้
ชาอะไร ชาทิพย์ ไม่ใช่ สุชาดา อันนี้คุณหมอสุชาดา
มะระ
เออ วันนี้หลานๆ เขาก็แบบน่ารักน่ารัก
ยังนี่ อันนี้อะไรคะ
สังเกตว่าอะไรเล็กๆ นี่
นี่อะไรเนี่ย มะเขือยาว
ขี้หนู
อันนี้มะขาวเยื่อ
ลงท้ายด้วยขี้
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้อะไร
บวบไหม
อันนี้ใช่บวบไหม
มะละกอหรือเปล่า
เอ๊ะ อะไรอะ
ไม่ใช่ อันนี้อาจจะอะไรไม่รู้นะ
หรือเปล่า
คุณอำพร
ฮะ
โอ้ย คุณอำพร โอ้ย อย่าบอกเขาเลยงั้นครับ ดูคุณไม่ทันสมัยเลย
บวบงู
บวบงูลายครับ เป็นบวบงูลอกเสียก เนี่ย
บักปองแป้ง
พี่น้องครับ บักปองแป้งพะนะครับ ผมก็เพิ่งเคยได้ยิน อันนี้น้องสาวผมว่า <laughs> คุณอำพรครับ แบบว่าสรอกกาว สรอกกาวพี่น้อง มีแต่ผู้ฮ้อนๆ พี่น้อง
มองไม่เห็น
นี่ผักหวาน เนี่ย
ต้มน้ำเค็ม
หลานสาวบอกว่าม้วนสุดท้ายหมดสภาพแล้ว ไม่อยากให้ถ่ายแล้ว <laughs> สงสารมันลุยแดด
Before and after
เออ เห็นไหมคุณหมอบอก เออ วันนี้เราก็ได้นางเอก นางเอก <laughs> หงอยหมดแล้ว ไอ้นี่นางเอกฝรั่งกิมจู <laughs> ไอ้นี่นางเอกไอ้หัวหอม <laughs> ก็ผักหวาน <laughs> ว่ายอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้ ร้อน ฮ้อน บ่ไหว
รอด เพื่อนๆ ครับ แบบน่ารักน่ารักเนาะ